สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพา มาอัปเดตนะครับล่าสุดนะครับกับข้าวญี่ปุ่นนะครับ ที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า โคชิฮิคารินะครับพี่น้องครับ กระทบหนาวตั้งแต่มือว่านก้าครับจนมือปักดำครับจนถึงปัจจุบันนะครับ กระทบหนาวนะครับแต่ว่ากะ ข้าวสายพันธุ์นี้มันมาแต่ญี่ปุ่นเนาะครับกะถือว่าบ่เป็นปัญหาครับ ปรากฏว่ายังแตก กอได้ดีอยู่ครับพี่น้อง แตกกอได้ดีสู้หนาวได้ดีอยู่ครับยัง แตกกอยังบ่ได้วอรี่เนาะต้องใช้คำนี้ บ่วอรี่กับสภาพอากาศ แค่หนาวเนาะเพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นเองนะครับอากาศเขาหนาวมากกว่านี้นะครับพี่น้อง นี่คือสิเป็นลำต้นนะครับอันนี้สิบ่ได้ให้เบิ่งนะครับรายละเอียดเนาะให้เบิ่งโดยภาพรวมนะครับก็สิได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็สิมีหญ้าแน่ครับก็บ่ได้ฉีดยาเนาะ ก็เป็นหญ้าข้าวนกเนาะเขาใส่วิธีการตกกะ แล้วก็ถอนมาปักดำครับนี่คือลักษณะ ทรง ของต้นนะครับแต่ว่าสิให้มาเบิ่งแปลงอยู่ข้างกันเด้อครับพี่น้องครับ เป็นแปลงที่เขาเจ้าว่านนะครับเป็นข้าว90 วันนะครับ85นะครับ หันจำบ่ผิดนะครับที่ถามจากเจ้าของนานี่ครับพี่น้อง อาการนะครับถอกกระทบหนาวนะครับ ถอกใส่โทมอากาศหนาวพอดีพอดีครับช่วงหนาวจัดครับ ปรากฏว่า มันถอกบ่สุดไหมพี่น้อง ที่ถ่ายคลิปให้เห็นนะครับมันถอกไม่สุดเนี่ยพี่น้องเบิ่งมันค้าห่วงแบบเนี้ยครับนี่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  นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ มันถอกบ่สุดไหมครับ คารวงแบบนี้เลย นี่ บ่สอดไปอีกไหมครับพี่น้อง คาอยู่แบบนี้เลยไหม แล้วบ่เป็นน้ำนมพร้อมครับนี่ บ่เป็นน้ำนมคาอยู่แบบนี้ โดนเลยดิครับ เป็น3 อาทิตย์มันเป็น3 อาทิตย์แล้วแม่นแหละ บ่สอดไปอีกเพราะว่าเขามันถอกมาได้เดือนหนึ่งแล้วมันอาจจะกลมนะ ที่จริงมันอาจจะกลมเนาะ มันเป็นแบบนี้ครับ คาแบบนี้เลยนี่เห็นป่ะครับ นี่ ไม่สุด เป็นแบบนี้ไม่ออกไปต่อแล้วก็เมล็ดดำแบบนี้ครับนี่ จะดำเลย ดำแบบนี้เลยไม่เป็นน้ำนม หรือไม่ผสมเกสรเลยครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ เมื่อแปลงเลยครับนี่ ผมบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจังไดต่อนี่บ่ฮู้ว่ามันสิได้เกี่ยวบ่ ครับเป็นหมดแปลงเลยครับ นี่คือความจริงนะครับพี่น้อง เขาท่มหนาวเนี่ยเขาก็กอใหญ่ดีอยู่ด้วยครับนี่ สังเกตว่าครับข้าวกอใหญ่นะครับกอใหญ่แต่กอดีอยู่แต่เนี่ย เห็นไหมครับ มันถอกไม่สุดเนี่ยครับ มันค้าอยู่นี่พี่ค้าอยู่นี่เห็นป่ะครับ มันต้องออกแกะออกไปอีกนี่ก็สิเห็นอีกได้ครับนี่ ลงไปอีกนี่ แต่มันถอกไม่สุดนี่ได้ครับนี่โอ้ยครับ วินี่ก็ ก็น่าเห็นใจอยู่ครับ ประมาณ 3 ไร่ครับพี่น้อง ประมาณ 3 ไร่ได้ครับ ก็สรุปแล้วก็เสียหายแหละครับ 100% เลยก็ว่าได้ เสียหาย 100% เลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เรียกว่า จักสิว่าจั่งใดนะครับพี่น้อง ผลผลิตเฮ็ดตั้งอกตั้งใจ เกษตรกรเฮาตั้งใจเฮ็ดเอาครับ แต่สุดท้ายมาเจอแบบนี้ก็เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะครับเนาะ อ่ะ สู้ต่อไปครับ มื้อนี้มาเว้าสู่ฟังนี่แหละครับ ข้าวที่กระทบหนาวนะครับ สายพันธุ์นะครับ ต้องยอมรับเด้อครับว่าเขาพัฒนาเป็นงานวิจัยของไทยนะครับ ต้องยอมรับในช่วงนี้เนาะครับ แต่ว่าบางสายพันธุ์ก็ดีครับ บางสายพันธุ์ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวบางสายพันธุ์เดี๋ยวผมจะพาไปให้เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด ถึงกระทบหนาว แต่ว่าก็ผ่านแล้วผมเห็นแล้ว พันธุ์ใดทนหนาวบ่หนาว ผมรู้จักแล้ว เพราะว่าผมใส่เอง เลือกพันธุ์เองเนาะ เก็บเมล็ดพันธุ์เองนะครับ แต่ว่าแปลงนี้เสียหมดแปลงครับ นี่ เสียหมดแปลงเลย อันนี้ฝั่งของเพิ่นนะครับ 3 ไร่ ของผมก็สิเป็นฝั่งนี้ นี่ เป็นข้าวญี่ปุ่นนี่ครับ กำลังกลมนะครับ ผมก็คำนวณแล้วว่า พยายามสิบ่ให้ออกกระทบหนาวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวหอมเกยชัยนะครับ นี่ ก็พยายามที่สุด เพราะว่าบ่อยากมีปัญหา ก็ถือว่าก็หลีกเลี่ยงได้ครับ จากการคำนวณวันและเวลาของเขาเองนี่แหละ ของเกษตรกรเองนะครับ บ่แม่นครัวได้ครัวเฮ็ดเนาะครับ ก็ถือว่า ปีนี้ก็สิได้แบ่งปันอยู่ดอกครับ ปีกายว่าสิแบ่งพันธุ์ตั้งแต่ปีกายนี่ มันบ่ได้เลยนะครับ ปีนี้ไคแน่อยู่ มันหนูหลาย ส่วนทั้งเทิง ส่วนนี้หนูบ่หลายปานใด เอาสิได้แบ่งปันอยู่ดอก หอมเกยชัยนะครับ กับข้าวญี่ปุ่นโคฮิชิคารินะครับ แปลงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้ครับ เป็นกำลังแรงใจให้กัน บ่เจ็บบ่จนนะครับ สุกูสุคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ